คืนนี้เงียบดีนะ ข้างนอกคงเริ่มหนาวแล้ว
อืม ลมมาจากทางเหนือด้วย คงหนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมาแน่
เจ้านั่นยังไม่กลับอีกสินะ
ๆค่ะ บอกว่าจะเข้าไปถึงลำธารเก็บเห็ดให้ได้มากที่สุดก่อนตลาดเช้านะ
เด็กนั่นเอาแต่ใจเหมือนข้าไม่มีผิด
ก็ลูกชายคุณนี่คะ จะให้ต่างกันได้ยังไง
เดี๋ยวนะ มีบางอย่างอยู่ข้างนอกนั่น
อะไรนะคะ
มิโอะ ไปทางหลังบ้าน วิ่งเข้าไปในป่า แล้วอย่าหันหลังกลับมา
แล้วคุณล่ะคะ
ข้าจะช่วยยื้อเวลาให้เอง ไม่ต้องห่วงนะ ข้าจะรีบตามไป เจ้าจะมัวช้าอยู่ไม่ได้ ไปซะ เจ้ามันตัวอะไรกันแน่ ออกไปจากที่นี่ซะ ไม่นะมิโอะ ไม่ไม่ไม่ ไม่
ทำไมบ้านมัน นั่นมันไฟไม่ใช่หรอ ไม่นะ พ่อ แม่ อะไรกัน ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นั่นมัน ดาบของพ่ออย่างนั้นเหรอ แกทำลายทุกอย่างของฉัน ฉันจะไม่มีทางยกโทษให้แกเด็ดขาด ไม่ไหว ยังไงก็ไม่ไหว บ้าเอ้ย นี่เรา มาได้แค่นี้ <coughs> จริงๆหรอ
เลือดของอสูรยังติดอยู่ในดวงตาเจ้า แต่เจ้าก็ยังไม่ถอย นั่นคือสิ่งที่สำนักนี้ต้องการ ตั้งแต่วันนี้ไป เจ้า คือศิษย์แห่งสำนักมังกรอนันต์
เพลิงของข้าจะไม่ดับสูญลง จนกว่ามันจะปลิดชีพอสูรทุกตนลงได้ ข้ามีนามว่า ฮิโนะคามิ เร ตายซะ